เรรัน channel เย้
พ่อบอกแล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดมาแนะนำมาตำเพียดอ่ะผมลดให้อีก 10%
อ่า
เป็นเกลือที่กิโลละ 1,300 เป็นเนื้อแกะมาจากออสเตรเลียนะครับพริกไทยกับเป็นพริกไทยอ่ะกิโลละ1,000ใส่พริกไทย3สี
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสุภูสุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับเฮาคือเก่านะครับผม อามื้อนี้สิพามาชมนะครับเคลื่อนยังนี่ครับ
เนื้อโคขุนกำนันเตียงชาโลเล่
ผม
A4 ฮะ
เนื้อโคขุนอยู่กันที่เดิมครับร้าน สองพี่น้องครับคนสวยนะครับ ครับผมมาเสียทิพย์นะครับเจ้าของร้านนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ส่วนนี้จะเป็นเนื้อของกำนันเตียงเขาเรียกว่าส่วนลิปอายตรงนี้มันเป็นที่ว่า
รีบอาย
ตรงที่หอมนุ่ม
หอมนุ่ม
คนส่วนหลายมากินความนุ่มก็คือต้องมากินส่วนนี้ลิปอาย แต่ว่า
ตาย
เนื้อเกรดตรงที่เขาเรียกว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะฮะ เขาว่าบ่จำเป็นต้องไปกินกับมีอย่างหลายคือเราใช้แค่เกลือกับพริกไทยนี่เกลือนี่นะครับเนี่ย
เกลือกับพริกไทย
เกลือตัวนี้เป็น
ซ้ำนี่ครับพริกไทย
นี่ที่โรยอยู่นี่แหละเป็นพริกไทย3สี
พริกไทยสามสีเนาะ
นะครับ3สีกิโลละ1,000เป็น3สายพันธุ์
โอ้
แต่ว่าผมราคาบอกเลยครับ
บ่กินหน่อย
ราคาแบบนี้ที่อยู่แถวบ้านเขาเนี่ยบ่มีครับราคาที่ว่าอยู่กินแค่หลักร้อยกัน ส่วนหลายถ้าเกิดเนื้อชิ้นนี้ถ้าเกิดอยู่ในห้างไม่ต่ำกว่า 2,000 นะฮะพันไม่ต่ำกว่า 2,000 นะฮะ 1,500 ถึง 2,000
โอ้นี่เนาะ 2,000 มาครับเนี่ย
ครับประมาณนั้นถ้าเกิดขึ้นห้างนะ
โอ้
ได้บ่
ซิมเนี่ยแจ๊กเกียร์ยังไงนี่แม่น่ะ
เอาสิมึง อ่ะ
ต้องแกะเตี๋ย
บะแจ๊กกิ๊กทีตอน
เจพรลองมึงนะครับอันนี้เจ๊พรแชร์บ้านพรนะครับสะสมได้นี่ท่องเห็นมอน้ำขอมือเนี่ยเขา
ตอนหน่อยแท้
ใส่
ยะ
เล่นมัด
อีกล่ะ
มันยิงบ่เค็มบ่น่ะ
แล้วครับนี่
ใส่ได้ไหม
ยินหูตอนนี้ก็หน่อย
หูจักหน้อย
เอาคำยังไง
นี่
อืมพลอย
ถอย
พลอย
ถอย
คอยคือนุ่ม
อืม
คือละลายในปากอันนี้มันมี signature มันนะมันจะมีกลิ่นหอมของเขาจะสามารถรู้ได้ว่า
อืม
วัวตัวเนี้ยกินอีหยังมา
ปาดขนาดนั้นเลยดิ
แมนครับแมนบ่เสือต้องมาร้องอยู่คว้าสองพี่น้องด้วยครับ
ไปย่างเกลือผ่านไปอีกเมนูหนึ่ง
เดี๋ยว
เมนูอย่างเงือสีมาอีกต่อไป
รออีกไม่เกิน15 นาทีจะกินขาไอ้ซี่โครงแกะกันครับ
ซี่โครงแกะมันนี่
เด็กคนนี้อีกที่เจ็ด
น้ำจิ้มมี3อย่างที่ครับนี่เลือกได้นะ
มี สามรสมีสามรสให้ลองเบิ่ง
สนใจกับมาแวะได้บรรยากาศดีก็ครับสองพี่น้อง
ครับฝากนะครับฝาก
ครับผม
คันไทยบ่ฮู้กะถามเดี๋ยวให้ป้อมทิ้งเบอร์โทรของร้านหรือว่าตำแหน่งของร้านนะครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนมบคแล้วกัน
ปักหมุดให้ใต้โพด
นะ ครับปักหมุดได้โซดา
ปากมุงไห่ไต้โพดนะครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมาแนะนำมาตำเผ็ดอ่ะผมลดให้อีก 10%
เจ้าของร้านคือใจปั้มใช่ปะ
ถ้าบอกว่ามึงช่อง เรรัน channel เนี่ยลดเลย
เด้
นะครับ
10% เลยดิ
แม่นะครับบอกมาเลย
ว้าขึ้นลดหลายเนี่ย
อ้างสิทธิ์ได้ตัวเนี่ย
คือก๊อปห
อ่า
น้าช่องมาเบิ้งว่าตอนนี้เบิ้งช่องนี้
อ่า
เบิ้งขวาสองพี่น้องแล้วก็ก๊อปมายื่นให้น้องเขาเบิ้งนะครับลด
เบิ่งอัน
10%
ป้า
10% ครับโอ้ ขึ้นใจปั๊มแต่ว่า
แท้ตัวนี้
ของแท้ เอาเมนูอันนั้นมาไปที่ว่านี่ที
มาอันนี้เป็นอันนี้มันจะบ่มีตลอดนะฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูใหม่ที่ผมเฮ็ดขึ้นมาแบบจะไม่มีตลอดเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
คือยังครับ
เนื้อทอดเผ็ดสองพี่น้อง
เนื้อทอดเผ็ดสองพี่น้องคิดขึ้นมาเอง
แม นกะเฮ็ดแบบให้แบบอันนี้เป็นเฮ็ดแบบกับแก้มกินเล่นครับฝากกันด้วยครับฝากร้านแน่
โอเคครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันเมนูต่อไปเดี๋ยวพาชมบรรยากาศร้านตอนเย็นๆนะครับ
ครับ
แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามาจาก ตัวในเมือง อำเภอพ้นนะครับไปทางแวงน้อยนะครับก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงโรงเรียนมบคครับเมืองพลวิทยาคม อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผม วันนี้ที่ผมซิมมึง
จิ้มเกลือจิ้มเกลือ
น้ำจิ้มไหนแซ่บกว่าหมูนี่เลยเนาะ
แบบตรงกลางแล้วคนมัก
จิ้มเกลือก่อนดิ
เดี๋ยว
บ่เกลือนี่ต้องกินแบบเคี้ยวๆแบบฝรั่งกินนะเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
โอเค
แต่อันนี้ก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งเนี่ย
แซ่บปะยังสิเดี๋ยว
บ่เอานี่จิ้มจิ้มบ่เอาจิ้มมันจะเค็ม เอาเนื้อจิ้มเนื้อแล้วก็แตะแจะเกลือแจะแจะหน่อยนึง
เนี่ย เนี่ย
แม่แล้วก็กินเลยก็ได้แล้วแต่นี่เหนียวๆเนี่ย
เนี่ย
นิดนึงจะไปกินหลายมันจะบ่เค็ม
งัวบ้านเฮาจังซี่บ่ได้บอกว่าแซ่บงัวบ้านเฮาจังซี่บ่ได้บอกว่าแซ่บ
บอกบ่ได้ ลองเห็นแล้ว
เหนียว
เหนียวแม่น
อันนี้เนี่ยซิมเนี่ย อันนี้น้ำมาพี่น้อง
ลองเบิ่งดูอันนี้ผมมี
ยังอันนี้เมนูยังก่อนครับนี่ฮะ
เนื้อทอดเผ็ดสองพี่น้อง
เสียทิพย์ เนื้อทอดเผ็ดสองพี่น้องนะครับ
ลองเบิ่งในว่ามันจะมีแบบฟิวอยู่ข้างในยังไง
ก็สมเนี่ยแม่พี่น้อง
มีกินอหย่างแน่ ตะไคร้
เป็นแบบเชิงแบบ
แม่ก็ยังสมุนไพรไปเลย
แมน เน้นสมุนไพรแล้วก็เอาให้มันออกเผ็ดปลาล่ำปลาล่ำเนี่ย
แม่นออกเผ็ด พอกับแก้มชัวอะไรเด้อฮะครับผม
จิบ่มีตลอดนะครับจิมีแค่อาทิตย์นึงอาจจะมีแค่บ่กี่จานนะ
เป็นอย่างที่ยังสั่น
เอาเพราะเวลาจีคนจะกินบ่ต้องกินง่ายๆไง
<laughs>
บ่แม่นว่า
แสดงว่ามื้อนี้มาถึงมื้ออยู่นี่
แม่นอันนี้ก็เหลืออยู่วันได้อยู่วัน6ห่อตอนนี้ก็เนี่ย
เอาอย่าคำยังไงดู
แซ่บพี่น้องเอ้ยมาลองซิมึงนะครับเดี๋ยววางตัวกันนะ
เป็นอาหารอีสานที่บ่อีสาน
มาแล้วครับวันนี้
นี่ผมกินลาบกินกล้วยได้ไหมเนาะ
นะสายไฟใส่แล้วนี่เนื้อซี่โครงแกะเดี๋ยวหนูค่อยกินนะลูก ให้พ่อที่ว่าอันนี้มายังไงเนื้อแกะจังได
เป็นเนื้อแกะมาจากออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลียเลยที
แม่นฮะอันนี้สร้างตรงเป็นเกรดพรีเมียมจริงเกรดพรีเมียม
อีหลีบ่นี่ อิตาเลียไม่เอานะครับพี่เล
นี่ฮะเวลาจะกินเราก็ต้องจับงี้ทานปุ๊บลูดลงมาอันนี้คือ
อย่ามั่ว อันนี้สาธิตวิธีกินเนื้อแกะซี่โครงแกะเนาะ
ที่มันอร่อย ที่ว่าอร่อยแต่ว่าเนื้อแกะตัวนี้เป็นมันจะไม่เหมือนแกะไทยเด้แกะไทยมันหยิกขาวแต่ตัวนี้นะ
ข
วขาว
ขาวขาวคือ
ไม่ขาวเดียวหมดอร่อย
โอเค เดี๋ยวทีได้ซิมครับเดี๋ยวดูเจพอนซิมก่อนนะครับเดี๋ยว
ข้าวเดียวกับเบิด
เก็บไว้ซูมเบิ้งซูมเบิ้ง
ของร้านป้อนมาโอ้ย
บ่ค่อยกินแก้วใช่ไหมเนี่ย
นี่แหละ
เคยเป็นแผลบ่
ให้ลำบาก บัดนี้กันให้ยกความคลิปให้ยกความคลิปมาให้ยกความคลิปมาแมนทีมเดียวกันนี้
เอาคิวเอาพี่เลที่ไปเลย เอา โอ้ที่ผมเห็นนะ สิได้ไม่กินอีกหรอพี่น้องครับมีรสชาติดิ
กินเอาอย่างนี้ลูกเนี่ยเอาเนี่ยหั่นเอง เนี่ย
แซ่บป่ะ
อยากกินอ่ะ
อยากกินเหรอ อือหือ
ไม่
ได้เพื่อน พ่อบอกแล้ว
เนื้องัวเลยครับ
อร่อยไหมคะ
จริงๆพี่บอกเลยนะ
พ่อแต่เนี้ยมากินในสิ่งแซ่บๆมันได้ซื้อกินดีๆนั่งดีๆ
แก้ว
ลูบี้
ครับ เด็กน้อยก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะครับอ่ะปลากินมึง นี่ครับ
ซี่โครงแกะ
ซี่โครงแกะลูกไส้มา
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ เนื้อโคขุนก็ล่ากันไปคลิปนี้นะครับชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ใน เรรัน channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับครับเจอคลิปครับ
ครับแก่ขาวจังหน่อยแก่ขาวจังหน่อยนะครับ
แก่ข้าวจังน้อยครับบ๊ายบาย กินเมื่อแล้ววันนี้กะ
หักไปแล้วตัวหักไปแล้ว
บ๊ายบาย
เลรัน channel เย้
ฝากติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ
อ้าว
สมหวัง
เพลงอะไรเพลงอะไรหันไปหาใช่ปะฮะ
สมหวัง สมหวัง
เนี่ยยังสั้นแล้วมันบ่เมียนยังสั้นดอกโอ้ย
เอามาเริ่ม
บอกดี
เริ่มมาเอาปิดคลิปนี้อ่ะก็
เริ่มมา
ลากันไปด้วยคลิปนี้นะครับสมหวังนะครับโอเค
ซัมวัน
ซัมวันเอาเลยลูกอ่ะซัมวัน
อีก
บายบายกันไปคลิปนี้อ่ะโอเค โอเคอ่ะ ซัมวันซัมวัน
เอา มา
I need somebody to hear,
Somebody.
เยอะ
somebody to have, somebody to hold. But easy to say, just ever mistake. I guess you kinda like it when
ไม่ต้องคอมเมนต์ให้ปิดเสียงผมนะครับ
another day goes into nightfall, and you're not here to get me through. I let my guard down, and you put it on. I was king, I used to be someone you love.